สวัสดีค่ะ หนูชื่อแมวนะคะ วันนี้หนูจะมาแนะนำสินค้าคูโบต้า มือสองนะคะ รุ่น L36 DT ค่ะ รถคันนี้ก็ ปรับสภาพแล้วนะคะ สภาพพร้อมใช้งานค่ะ มีอุปกรณ์นะคะ 3 ชิ้นเลยค่ะ มีใบมีดดันดินหน้านะคะ มี โรตารี่ค่ะ แล้วก็มีผาน พวนค่ะ รถคันนี้ สภาพ สวยนะคะ อายุชั่วโมงการใช้งานนี่จะอยู่ที่ 824 ชั่วโมงค่ะ เข็มไมล์น้อยๆเลย รถบ้านนะคะ รถคันนี้จะดาว 30% ของราคารถค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ สอบถามมาทางที่เพจร้านได้นะคะ ขอบคุณค่ะ